แข่งเติมน้ำให้เต็มกระแป๋งเฮ้กระป๋องเฮ้ถูกแล้ว <laughs> แต่จะเติมธรรมดาไม่ได้ ต้องใช้ของจากกล่องปริศนา
มันคืออะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ทีมงานเตรียม ไอ้จางหยิบก่อน หลับตาล้วงเลย ตะแกรง
ชาติไหนเต็มอะ
จะเต็มกระป๋องหรือเต็มโต๊ะก่อนหมดแน่
หนูว่าเต็มพื้น
<laughs>
เฮ้ย
ถุงเท้า
พี่เอามาให้หนูใส่ไหมคะ หรือว่าหูกระต่าย
น้ำ อุ๊ย น่ารัก Oh my oh my god เดี๋ยวเราเติมน้ำเสร็จเราต้องกินน้ำที่เราเติมด้วยนะ
หนูยอมแพ้เลยพี่อะเล่นคนเดียว
อุ๊ยพี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะอันเนี้ย
เกรงใจไม่เป็นไรหรอก
เราเราเล่นเราเล่นกลับมาเล่นกับพี่ก่อน
อ๋อ
สามสิบวินาทีนะสามสองเริ่มไป เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เท้าดูเป็นไปได้ เฮ้ยเฮ้ย
หนูว่าอยู่บนโต๊ะน่าจะอยู่เยอะกว่าในกระมังอะตอนเนี้ย
ไอ้จังอุตส่าห์ได้เลือกก่อนนะหนูเลือกอะไรมาลูก
ไม่พี่อยู่ใส่อะไรมา
ห้าสี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลาวางวางวางมาดูผลกันดีกว่า อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเราก็ได้ เอ่อเยอะอยู่นะ อืมของแพ้อุ้ย
เรามันก็เก่งพอสมควรถุงเท้า
เชิดทูนเลย
<laughs> ยังได้อีก
และผู้ชนะวันนี้ก็คือแพลวอ่ะกินให้หมดด้วย หยอกเล่น <laughs> เมื่อกี้เติมน้ำกันไปแล้วมาเติมน้ำให้ผิวกันบ้างดีกว่า เอาของรางวัลไปเลยค่ะ น้ำตบดีจูกับเจลครีมของโรจูคิสอ่ะให้คนชนะไปเติมน้ำให้ผิวเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับใครอยากผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำ glow ใสใช้คู่กันเลยโรจูคิสน้ำตบดีจูกับเจลครีมเหมาะกับทุกสภาพผิวอย่าลืมไปลองกันนะคะ